ดังนี้แหละ รีวิว
อ่านี่ครับ
รถคนดัง
เสีย
ตอนนี้ก็วิ่งดินอยู่
มาจากทางลพบุรีครับผมวันนี้มาดูรถบอเบลนะครับ
แต่ส่วนมาก
จอดนานบ้างไหม
มาดูรถบอเบล
สักกี่เดือน
ครับมีโดนโดนเที่ยวไปแลนครับ
เลือกดูครับผม
เป็นเดือนแน่
จะเอา คันไหนไปใช้นะครับ
ซื้อมากกับว่าค่อยได้ใช้งานเต็มที่ปานใดครับมี
อืม
แลนเด่นน้ำบัตร กับแกมีแต่งานแมคโครส่วนหลายครับ
โอ้ยายทำอะไรคะเนี่ย
อืม เอา มีสาดใส่ปะครับ มีเสือใช้ไหมทางโน้นอ่ะ หก เอช อี ร้อยเก้าห้า บอเบลว่าจะไปหาเอา ยางพันครับ
ยางพัน เด่นยางพันเลยเอาแกอยู่มาเด่นยางพัน
อยากเอาออกไปวิ่งจัง
อืม
ได้ไหมพอได้ไหมคะ
วิ่งได้ครับวิ่งได้เดี๋ยวเอารถอันนั้นออกให้
เออ
เอาเทรลเลอร์ออกให้เพิ่นตัว
เออเอาเทรลเลอร์ออก คุณ ลองไหม ดูก่อนเลยกัน
ดูก่อนดูก่อนจะเพิ่งจะเพิ่งเก็บเก็บให้ยุ่งยากก่อน
เออดูก่อนก็ได้
เป็นไงพี่น้อง เยี่ยมมุมมาก เป็นที่ยางพันอย่างเดียว
หาเลาะเบิ้งไม่เรื่อยเห็นไหมครับ พี่
ดิ่งมาเลย
ดิ่งมาเลย
อ๋อดิ่งมาเลยอืม
ดิ่งมาดูเลย
มาดูโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ พวกดัมพวกอะไรนี่ ยังดีครับ ดัม
แท็กซี่ใหญ่ๆ
แท็บซีก็ใหญ่เกียร์ก็ดี เครื่องก็โอเคครับ
ชอบไหม
แหนบก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ๆเลยนี่
แข็งๆอ่ะ
อืม ตันเบลครับ จะเปลี่ยนหายางเก้า มาลุย งานแบก <laughs>
สายแดกดิ
อ่า
มาความเสี่ยง
ลพบุรี ลพบุรี อำเภออีหยังวะ
อำเภอบ้านหมี่
อำเภออะไรนะครับอำเภอบ้านมี
อ่ะ
อะไรครับเนี่ย
อืม
เนี่ยเลย
ไงชอบไหม
ภายในก็ตอนมาไม่สภาพนี้ครับผมทำใหม่ภายใน ปูเทปูใหม่ แต่อันนี้บอกเรื่องเป็นอะไร อันนี้ผมทำเป็นตู้นอนครับ ตู้นอน ครับ ตอนมาก็ไม่มี ดูเครื่องดูอะไรได้ ก็ใหม่ๆสดๆยกยกหัว
เอายกหัวดูเครื่องให้ เสียดูหน่อย มีกี่คันแล้วพี่ที่โน่นอ่ะ
นี่แต่มันไอ้เก่าลก
ฮะ
ลกร้อยสิบห้าเก่าลงหมดแล้ว คนละฟิลได้เลยกัน
อ๋อ
อืม
ขี่รุ่นนี้
เรา เราเคยใช้ร้อยสิบห้าแต่เราโละโละ
อืมแต่มันเก่าใช้เก่าใช้มาเป็นสิบปีแล้วมันซ่อมไม่ขึ้นแล้ว
อืม อ่า ก็เลย จะมาหาไอ้เครื่องใหญ่ไป
อืมหาเครื่องใหญ่ไป
อ่า
ถ้าไปขนข้าวขนอะไรนี่สบายครับ
อืมมันไม่
เครื่องมันใหญ่
ของ
เครื่องใช้ก็ได้
บ้านเรามัน
อืม
ขยับเล่นรถใหญ่กันไปเรื่อยแล้วคราวนี้เรารถเล็กอยู่เขาไปได้เราไปไม่ได้เนี่ย
ครับ อืม
ใช่ครับ
นี่นี่แรงขนาดแล้วเนี่ย
ดูในคลิปได้
เครื่อง
กินได้ทุกมอง
เครื่องตัวนี้นี่ มัน ร้อยเก้าห้า
ได้คัสซีใหญ่คัสซี มาตะหน่อยมั้งคัสซีใหญ่เขาซับมาตะหน่อยเลย นะ กินน้ำมันมันด้วย เติมพันหนึ่งกับแลนเลยน้ำมูเบิดเบิ่งเลยครับ พันเดียว แต่งานไก่งานถ้อยกับมือละห้าร้อยหกร้อยแล้วแต่
ถ้าเราจะเทียบ
กำลังเหยียบ
กับ ร้อยสิบห้านะ
อืม
ที่พี่เคยใช้นี่ก็คือมันก็จะกินกว่า กินกว่าอยู่ประมาณ สักวันละประมาณ
สามร้อย
สามร้อยประมาณนี้แหละนะครับ
แต่มันได้กำลังนะ
อ่า แต่ว่า ความรวดเร็วทันใจของมันนี่คือเวลาขึ้นหลังถนนเราเหยียบนะมันสิออกกว่า
อืม
ออกก็รถน้อย
ทำเที่ยวได้มากกว่าประมาณสามถึงสี่เที่ยวต่อวัน
อืม อ่า
ถ้าไม่พัง
ใช่
นะ
<laughs> บ่
สามถึงสี่เที่ยวก็มาชดเชย
ตะกี้ผมก็เคยใส่กันร้อยสิบห้าร้อย
งอแงไหมเนี่ย
ร้อยสิบเจ็ด
ไม่ครับบ่ค่อยงอแงครับ
ร้อยสิบเจ็ดนี่ ตะกี้เนี่ยของผมเนี่ย
เพราะว่าผมบ่ค่อยใช้งานเต็มที่นะผมบ่ได้
ออกทางขึ้นขึ้น
เบิด เพราะว่า
แล่นออกทางขึ้นม้อน้ำเขานี่ควนเกี่ยววัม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 
เรียนมา
<laughs> เขาแซงไว้
แปดซื้อมาแปดเดือนก็สิบ่ เรียนพอห้าร้อยหกร้อยเที่ยวไป ส่วนหลายผม ขับรถเถ้าแก่ครับผมมักไปเฮ็ดคอนเทนต์
รถบ่ค่อยได้แล่นครับ เอามาเนี่ยมันบ่ค่อยได้
ส่วนหลายผมไปเฮ็ดคอนเทนต์
ก็ใช้อยู่แต่ว่ารถมันนั่น บ่ค่อยมีงานแล่น มีเป็นบางมื้อ
ส่วนมากมันสิมีแต่งานแมคโครนะครับมันเลยบ่ค่อยได้ใช้งาน
งานแมคโครหลายก็เลย บ่ค่อยได้แล่นดอก
ก็จอดอยู่แต่ในร่มอยู่จั่งซี้แหละครับบ่ได้ไป
รถมันก็เดินหน้าไปเรื่อยเนาะมันไม่ได้รอตามงานเลยเนาะ
อืม
ผมว่าสิเล่นยางเก่าซื่อดอกครับปกติก็เสียดายมันอยู่ดอก
คันขาวนี่ขายไหมเนี่ย
ขายครับขายกันเบิดทุกคัน
คันขาวก็ขาย
หัวที่ซื้อมาขายคือเก่า
เออ
เอาแก
ขายกันครับคันนี้ก็ขายนี่
แกเพิ่ง แกเพิ่งไปเอามาไม่ใช่เหรอใช่คันนี้
ฮะ
กับหัวเดียวมากครับ
ไหมที่
ใช่ครับคันนี้แหละ เพิ่งเอามา
ใช้ไปขายไปเลย
แมคโครก็ขายครับแอนเลอร์ก็ขาย
อ่า
ขายทุกคัน
เออ
ใครสนใจแมคโครก็มาดูได้นะคันนั้นนะ
ราคาเล้าๆเลย
ไปไปดูคลิปแกไงที่ว่าไอ้สองผัวเมียขี่รถเก่งมามัดจำแล้วอะไรแล้วหายไป
อืม อ่า
เดินดราม่าเยอะเลยแหละ
เออผมก็อาชิหายกูก็รถเก่งมาแล้วซวยแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่หรอก
ไอ้นั่นขายยังไง <laughs> คันขาวขายยังไง
หืม
คันขาวขายยังไงคะ
คันขาวก็ประมาณ เจ็ดสิบครับผม เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ครับ
เจ็ดสิบ
เยี่ยมครับ ขอบคุณครับ
ครับน้ำให้เสียแล้วเนี่ย
อืมไฟเย็นบันไดมันได้แซ่
คันขาว
คันนี้สิเครื่องใหญ่กว่าอยู่ สองสิบ
อันนี้สองร้อยสิบ
อืม
เป็นคอมมันเร็ว
อืม
ดูในคลิปดีด้วยนิ่ม
ครับ
อืม
อันเนี้ยเหรอ
ขับนิ่มขับสบายครับ
อืม
ครับ
อืม
เสียอย่างเดียวโดนตะปูเออว่า
<laughs> โดนตะปู
ยังสั่นล่ะครับผมก็เลยบ่ค่อยไปเรียนงานทางอื่น มันมีปัญหากันเฒ่าแก่บ่บอกผมก็บ่ไป
เรียนเรียนทางอื่นนี่โดนตะปูรถ
เจ้าถิ่น
ใช่ เจ้าถิ่นบ้างอะไรบ้างนะครับมันหลายเรื่องพวกนี้ เอาล่องกับล่องได้ครับผม ดูได้ เครื่องแห้งกิ๊กนะคันนี้นะพี่น้อง บอเบลจะไปหา ยางเก้ายางพันนะครับไปหาเจ้าตัวใหญ่นะครับ
เหลือกี่รอบ
มา วิ่งครับ ว่าทีมงานเรา อนาคตนะครับจะเปลี่ยน เป็นยางใหญ่ครับ เปลี่ยนเป็นยางใหญ่
เป็นยาว
ตัวนี้ก็สิเปลี่ยนครับนี่ล็อกกี้ของ ตะเป็ดนี่ครับ อ้าวถูกใจค่อยว่ากันครับผม เลือกดูก่อนครับ เมื่อวานอายไส้จากหน้าดวงกับมาเบิง ซีรีส์เจ็ดร้อยครับ มาเบิงซีรีส์เจ็ดร้อย วันนี้ก็ เสียทางลพบุรีครับมาเบิงรถบอเบลครับมื้อนี้ ทีมงานเฮา ขายครับ อ่า แมคโคร ก็จะขายเอ้า บ้านแหงได้ยัยนี่ มันบ้านแหงมาเนี่ย เครื่องมันโอเคอยู่แล้วครับคันนี้ บอเบล ยังไม่เคยเสียเพลาข้างนะครับคันนี้ครับ เพลาข้างยังไม่เคยเสียครับ มาวิ่งทำงานอยู่กับซุปเปอร์ยาว ได้ ประมาณสามสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเนาะหกเดือนครับคันนี้ครับ ตั้งแต่เอามา บอเบลก็เลย บอกตั้งแต่แรกนะครับว่า ให้หายางเก้ามานะครับให้หายางเก้า ยางเก้ายางพันมาครับ ก็ไปออกคันนี้มาก่อน เพิ่นก็เลย มาตามมาเสียบัดนี้ครับ เสียว่าหายางเก่ายางพันมาครับ เพราะว่าทีมเราก็จะเปลี่ยนเหมือนกันครับ ซุปเปอร์เงา เปลี่ยนเป็นยางพัน ขายพี่ลงกับล็อกกี้ออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางพันมา อีกสักคันหนึ่ง เหลือยางแปดสองหาคันเดียวครับคันนี้ ไปในทีมงาน อันนี้ในอนาคตครับผม